มา
ไม่มีอะไรต้องเล่า
ต่อกันที่วงที่สองที่เราจะดูกันในงานมาม่า2020
เลิศ
ไม่เราจะพูดว่าเราพูดกันอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าสมมติว่าคนเขาไม่ได้ดูเราทุกคลิปอะก็คือสมมติว่าแบบนึกออกปะเราไม่ได้แบบสวัสดงสวัสดีอะไรเงี้ย
ก็คือ งั้นสับขาหลอกมาต่อกันที่วงแรกมาต่อ
<laughs> กูชอบว่ะมาต่อกันที่วงแรกกันดีกว่าทุกคนสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของทุกคนละกัน
เออ
เออแต่ก็คืออ่ะงั้นก็คือบอกให้เขาไปดูหน่อยไงแบบไปดูคลิปเมื่อกี้หน่อยนะคะก็คือเพิ่งทำ
เออเออ
The Boy ไปซึ่งแบบ เวอร์สมกับเป็นแบบคือเป็นโชว์ Kingdom ได้เลยอันเมื่อกี้คือเอาไปแข่งได้เลยอะไรเงี้ย
ใช่ ทำให้อยาก
เกินเกินแบบสู้กันข้างบนน่ะอีดอก
คือทำให้อยากดู Road to Kingdom มากขึ้นเออ
เดี๋ยวไปดู
อยู่ช่องดูในไหนนะ
อาจจะ VIU
โอเค
ไม่แต่แค่แต่ว่าอันเนี้ยมันคลิปคนอื่นแล้วเราปัดไปก่อนอ่ะเริ่มเลยดีกว่า
อืม
Stray Kids เป็น Victory Song ไม่นางน่าจะ
Victory Song ไม่รู้จัก มิกเหรอ
มิกนางน่าจะมิกเราแบบน่าจะรวบมาเป็นชื่อเดียวอะไรประมาณเนี้ย
โอเค ได้ซีมาม่าเวอร์ด้วย
ไปเลย
ไม่มีที่ไหน
สวัสดีก็เป็นอีกวงที่แบบ
หรือเราลอง search ก่อนป้าเผื่อกันโง่เขาอาจจะมีชื่อเพลงนี้จริงๆลองไหม
อืม
เพราะมันมีคำว่า Mama World กูก็เริ่มไอ้นี่แหละ
Victory มีจริง
อุ้ยมีว่ะ
มีจริง Victory Song โอเค
อ่ะมีโอเคไม่โง่เอาเป็นว่าเพลงเขาแต่ว่าเป็น
เออเพลงเขา
World Mama
ไม่เคยฟังเหมือนกันเพลงนี้ขอลอง
เดี๋ยวก็มาอีกเฮ้ยมึงกูเคยฟังเพลงนี้
ทำไมคลิปมาม่าชอบไม่ชัดมาตรงนี้มันขึ้นมา HD แล้วนะ โอ้โห Gladiator มากมึง อ๋อมีตัวนี้เหมือนกันเหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
เอ้ยมัน stage เดียวกันแต่ว่าของ The Boyz <gasps> เดี๋ยวนะ
เป็นสัญลักษณ์เหรอ
ไม่ใช่กูจะเดาว่าของ The Boyz เป็นดาบอะเขาตีกันหรือเปล่าเข้าใจปะ เราไม่ได้รู้ story ไงแต่เนี้ยถือโล่เห็นปะ
เป็นไปได้ เพราะเขามีทหารเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวค่อยว่า อือหือลีโน
ลีโน
อืมฮันมึงอะ
เออ
อืม อ๋อยังมีบัลลังก์อยู่เลยข้างหลังอะ
แต่บัลลังก์ไม่เหมือนกัน
แป๊บหนึ่งยังมองไม่เห็นเลย
อุ้ยแป๊บนึงกูไม่กูดูท้องก่อน
ยังไม่มีใครขัดอะไรมึงเลย
เฟลิกซ์เหรอ
อ่า เฮ้ยฮันลงดีๆอ่ะ อือหื
เออเขาเล่นใหญ่
อ
มามงกุฎ มงกุฎเดียวกัน
มงกุฎเดียวกัน
ขอ
หรือว่าสามทีมแข่งกันแย่งมงกุฎป่ะ
เออ ใช่เพราะมันมี
<gasps>
stage รวมไง
เออว่ะ
Listen to this 星球。
โอ้โห
อันนี้ดีมาก
โอ้ยเท่มาก คุณพี่ อะ
절대 멈출 리 없어. 다 던져 I go loud. 넌 어차피 이기는 싸움에 덤벼 다 던져 yeah. 절대 후퇴는 없어. 패기와 패기로 자신감 넘쳐 다 던져 승자의 함성 oh.
โอ้ย
โอ้ยดี อ๋อเหมือนบัลลังก์เหมือนกันเลย
เหมือนบัลลังก์เดิมเลย
เออ
คงแย่งกันมาว่าใครจะได้เป็นคนนั่ง
อะไรอย่างนั้น
อุ้ยโลกนี้สวยมาก
โลกเหมือนการเกมอะ
อืม
เวอร์มาก
Listen to this 星球。
โอ้โห
อืมฮยอนจินน่ะ
แล้วมงกุฎเหรอ
อ่าเดาว่าไปเอามงกุฎหรือไปนั่งบัลลังก์
อุ้ย
เอามงกุฎแล้วไปนั่งบัลลังก์หรือเปล่าโอเค
ดุมากอีดอก
ดุมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูให้ใครนั่งดีวันนี้วันหลังนะกูเครียดว่ะ
ใน Game of Thrones ใครได้นั่ง
Game of Thrones เหรอเหมือนไม่ตอนจบเรื่องมันไม่ค่อยมันไม่มีใครได้นั่งอ่ะ จริงๆเออเพราะว่าแม่มังกรก็ตาย
ก็คือไม่มีใครได้นั่งไง เออ
จอห์นสโนว์ก็ไปอยู่ The Wall เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อื นั่นแหละแต่ว่า ของ ATEEZ อะกูดูไม่ละเอียดสมมุติว่าเดี๋ยวขอไปดูก่อนคือหมายถึงว่าอย่างอันเนี้ยเพิ่งมาสังเกตว่า เพิ่งได้สังเกตแล้วกันว่าแบบข้างบนมัน อีกทีมนึงเป็นดาบอีกทีมนึงเป็นโล่ต้องขอดูถ้าเกิด
อืม
ATEEZ มันต่างกันก็คงไม่รู้ดาวนั้นเรื่องก็คือนั่นแหละก็คงตีกันแย่งมงกุฎอะไรประมาณนั้นน่ะ
อืม
อืม ไป
ดีอันนี้ดีอันนี้
ดีอ่ะ
พูดถึง Stray Kids ก่อนไหม
ดีโชว์ใหญ่มาก
พูดถึงก่อนหน่อย
โชว์ดีมาก ดีอ่ะ
กูชอบตอนเป่าแต่แล้วเป็นเสียงแบบวู้วู้วู้
อืม คือณ ตอนเนี้ยที่ดูของ The Boy กับ Stray Kids ใช่ปะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับ
อืม
สองกองทัพอะ
อืม
เออมันเป็นสองกองทัพจริงๆอะแดนเซอร์ก็ไม่ได้ดูเป็นแดนเซอร์อะดูเป็นแบบเออดูเป็นกองทัพอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม แต่อันเนี้ยคือเท่าที่เห็นนะไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่ว่า อย่างของ The Boy อ่ะก็ดูเป็นฝ่ายโจมตีอ่ะแล้วของอันเนี้ยมึงสังเกตไหมว่าพอเป็นโล่อะแล้วพ็อปมันเป็นโล่อะตั้งแต่โล่ทองจนมาถึงโล่ที่แบบที่มึงบอกว่าสวยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าแบบเหมือนว่าเด่นคนละด้านหรือเปล่าอันนั้นเป็นด้านแบบ
แต่ดาบก็มีนะดาบก็แรงอยู่นะดาบหอกอะ
ด้านโจมตี ไม่ก็มีแต่หมายถึงว่ากูไม่เห็นโล่ในของ
อืม
The Boy ไงหมายถึงว่านึกออกไหม
อ่าอืมอืม
เอออย่างเนี้ยก็อาจจะแบบเออตั้งรับเก่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอออาจจะเป็น
ถ้าเกิดสมมติถ้าเป็นอย่างนี้นะ ATEEZ ต้องเป็น berserker แล้วแหละไม่ก็แบบ assassin อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคนละแนวอะ
เข้าใจ
อืม
เพราะว่าแบบอ่ะอันนี้ดาบไปแล้วไงดาบคู่ดาบเดี่ยวอันนี้ก็เป็น feel แบบ defense ไงถ้าแบบเป็นเกมแบบเขาเรียกว่าไงนะ
อืม
เกมออฟทรอน
ไม่ใช่เกมแบบเล่นๆไม่เกมแบบ
การ์ดเกมเหรอ
RV เหรอ
เออแบบมี defense มีแท้งมีอะไรแบบนี้ออกป่ะหมายถึงว่ามันคนละอาชีพกันใน
อืมอืมอืม
อ่า
ของแต่ละกองทัพอะไรแบบเนี้ย
อ่า เข้าใจ
เออ นั่นแหละค่ะดีแปะ
ถ้าดูของ ต้องมาสังเกตของเอทีดูว่าเขาลิงก์กันไหม
อืม แล้วเดี๋ยวพูดไงดีคงไม่ได้ตัดมาคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าทุกคน <laughs> อยากดูแบบ ความคิด
อืม
นะสุดท้ายหลังจากที่ดู3อันแล้วก็ไปดูในคลิป ATEEZ นะคะในอันสุดท้ายน่าจะพูดในข้างหลังหลังจากที่ดู
อืม
ATEEZ จบอะไรประมาณนี้
อืม
ได้
แต่
เริ่ม
สงครามนี้ยังไม่จบเนาะ
ยังไม่จบห้ามนับศพกู
มึงตายก่อนเหรอ
บาย